เฮ้ย
โอ้ยแม่งก็หล่อยนะ
วันนี้ผมมาเจอเด็กปากดีนะคน
น้ำน้ำมันอยู่นี่เนี่ยมันเหลอ
แม่งเด็กปากดีจัดจัด
น้ำมันอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเฮียนี่เออว่ะไอ้สัตว์แม่งเดินชนไอ้วอยเนี่ย
เออแม่งเหมือน แม่งมาด่าพวกเขาว่าเป็ด แล้วก็ว่าเล่นไก่ตรงนี้ไอ้เหี้ยแม่งลอยหลัง แม่งไงเด็กปากดีไอ้เหี้ยนี่
บนบ้านนะ
เอออยู่บ้านอยู่บ้าน
เนี่ย
เดี๋ยวรอมันลงมาเดี๋ยวรอมันลงมาเดี๋ยวรอมันลงมาก่อน
เนี่ยไอ้วอมันอยู่ตรงกูเนี่ย โอ้โหเนี่ยความ
แม่งกูเกลียดไอ้เด็กปากดีไอ้สัตว์ได้เหมือนเก่งอ่ะจริงแม่งทำอะไรไม่คุยได้แล้วคน
มันยิง
แม่งเออสี่คิวแม่งได้คิวคนอื่น แต่ไม่แพ้เป็นไร กูแม่งตกเสีย แม่งเอ้ย ไอเด็กปากดี
เด็กปากดีเลย
กูอัดแล้วนะคราวนี้กูอัดจริงแล้วนะกูไม่อัดปลอม
ลงคลิปสู่โลกโซเชียล
อันนี้พูดจริงกูไม่ กูอัดคลิปเป็นอ่ะ กูดูยูทูบกันนะเฮ้ย
เลยไก่
แม่งปากดีใช่ไหม
เอ้ยสัตว์ปากดีตั้งหายก่อนดูยูทูบยี่ไหนเฮียกูหัวร้อนจัดได้เฮียนี่
มึงไม่ปุ่นไหมเหรอไอ้ไก่
เออ
ฮะ
กูหัวร้อนจัดจัดไอ้เฮียนี่
ไอ้ไก่เฮ้ยไม่เปิดไมค์วะเปิดไมค์ดิ
สี่คิวร้านคิวดินมากกว่านะ
เอ้ยเปิดดี
กูดูนะกูดูจริงนะ
ปากดีไม่เหมือนฝีมือเลย
เออปากดีจะปากดีแต่เล่นไก่อ่ะ
เออปากดีใช่ไหมไม่เปิดไมค์เหรอวะ
เอ้ยไก่
ฝีมือเลยอะ
ดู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 
มึงลองดูมึงก็ตายแต่
โอ้มาอยู่ตรงนี้หาพ่อมึงเหรอสมเพชดิ
ผมพีด แม่งจะให้กูแม่งเซิร์นมาทางอะไรไม่ได้เลย ไอเด็กบาดขี้อ่ะ บอดเหรอบอดเหรอกูยกเว้นบอด
อ้าวเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ
เออเปิดไมค์ดิกูอัดนะกูกูดูจริงนะ กูโดนนะกูโดนนะ มึงด่ากูอ่ะมึงโดนกูนะไอ้สัส
ดีแล้วกูมีช้าแล้วมึง แต่ไอ้ไก่
ชี้เหี้ยไอ้ต้น
ไว้บอกไว้บอกพี่มา
มีมีมี
นั่งอยู่นั่งอยู่
เออ
ไอเด็กเป๋เลยไม่ทำไม่ทำอะไรทุกอย่างเออทำได้แค่ปากดีอ่ะ
เออ
เอาไม่เปิดไมค์เหรอวะไอ้ไก่
กูอัดกูอัดได้ยุงจริงเว้ยกูหัวร้อนจัดละ คนแหนกเนี้ยไม่มีในโลกแต่ตอนนี้มันมีแล้วไอ้สัส กูไม่เคยเจอแบบนี้นะกูเคยเจออยู่นิดเดียวแต่มึงในสัตว์ของจริง
เอาเอา
ยิงกูเหรอไอ้ไก่
ไอ้ไก่เอ้
ไม่ไหวนะไอ้เชี่ยนี่
ย ดูดูผมเทพเลยมันเติมเป็นไอ้สัส
เออเหมือนตรงเป็นอ่ะ
มีเปล่า
มึงมีท่ามึงมีท่าอย่างเนี้ยมึงถึงเก่งไงสัตว์ แม่งมึงจะเติงแต่แม่งมึงนั่นไก่อ่ะ
เออไก่
แม่งกูไม่ไหวแล้วนะไอ้เชี่ยนี่ เออลูกสันเอาไอ้เชี่ยนี่
มึงไม่รู้หรอกมึง เอาตาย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 สมแม่จะตายเนี่ย
มึงรู้ว่ากูอัดคลิปนะ
ตายก็น่าจะตาย
เหี้ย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 
ไอ้ไก่จะตายหมดเลย ไอ้ไก่จะตายเลยเฮ้ย เอ้ย
ไอ้ไก่มึงตามกูมาใหม่ ไปเองดิ ไปตายเองไป ชิวๆ
มึงไปข้างล่างมึงไปข้างล่าง
ควรถ้าคนพวกนี้อย่าไปเล่นกับมันเลย คนเด็กปีนรกพวกนี้อย่าไปสนเลยเล่นไก่
เล่นไก่จะปากดี
เออปากดีอย่างเดียวอ่ะเล่นเล่นเหมือนเด็กเล่นเล่นเป็นเด็กเล้งไม้ อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ตาย
โอ้จบแค่นี้จบกิ๊ก